ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพอกับลุงหมายสายบันเทิงคือเราอยู่บ้าน อืมบ่มีเวียกอะ เลยว่า มาเล่น ลายลำซิ่งลำซิ่งให้เบิ่งลำซิ่งให้ฟังสู่ฟัง อ่ะเล่นลำซิ่งเนาะ กะตั้งเสียงกะคือ อ่าสำหรับน้องๆหัดไม้กะลองตั้งเสียงเบิ่งครับ นี่คือเสียง E เสียง มีมี มีหรือเสียง E ครับ เสียงลาหรือเสียง A เสียงที่สอง เสียงที่สามก็คือเสียง E หรือเสียงมี นี่ครับ อันผมมีจูเนอร์ก็สิง่ายก็คือเสียงสายหนึ่งเสียงเสียงคอร์ด E เสียงสายที่สองเสียงคอร์ด A การสายที่สามก็เป็นเสียงคอร์ด E เหมือนเดิมคือคือคือ คันเป็นเสียงโน้ตก็ว่ามีลามี E A E เออเอาตามนี้เด้อ แล้วก็อัน <coughs> เอาสีจังหวะ มีจังหวะในจังหวะ ก็ลองเบิ่งเนาะ เอาใส่ ใส่อันจังหวะเขา อ่ะ จังหวะจังหน่อย เล่นไปเล่นมากก็เมื่อย <laughs> เมื่อยนะครับ กะ ซ้ำนี่ล่ะ เออ บ่มีเวียกก็มาเล่นว่างๆก็มาเล่นสู่ฟังสู่เบิ่ง ก็บ่ได้อัน อิหยังหลายบ่ได้ แนะนำมื้อนี้บ่ได้แนะนำไปลำซิ่งก็ บอกว่า บ่ต้องอิหยังหลายคันเฮาเล่นได้แล้วแหน่นิดหน่อยแล้วแต่ว่าเฮาเฮาเล่นได้แล้วนี่เฮาบ่ต้องจำเป็นว่าจะไป นำนำฮอยเขาเจ้าคักบาดใดก็ได้ซุมมันเขาเจ้าที่ว่าเขาเจ้าเก่งๆแล้วนะ มันสิแตกออกไปเป็นลายของเจ้าของโลดอืมแต่ละคนมันสิแตกแตกออกไปเป็นลายของเจ้าของนี่ มันสิเป็นสไตล์ของไผของมันเอาให้มันลงจังหวะกับพ่ออืมเอาให้มันลงจังหวะกับพ่อ เคล็ดลับก็คือว่า ให้ฟังหมู่ เล่นหลายๆ ให้ฟังหมู่เพิ่นเล่นหลายๆฟังหลายๆคนเข้าใส่กัน บาดเฮาก็ จังมาจับปะติดปะต่อเอาเพลง แน่เอาล่ำแน่เอาจังหวะ เอาเพลงตลาดนั่นหลายๆมามามาผสมด้วยกันหงปีกหักเด้ว่างั้นหงปีกหักเพลงหนึ่งแล้วก็ อ่าอีอีสานกู บางหัน อีสานกูครับอ่าหงปีกหักสองเพลง หงปีกหักกัน หงปีกหักกะ ไอ หงปีกหักยังไง หงปีกหักอีสานกูกะมานี่ นี่แหละเออ อีสานกูมาใส่กับหงปีกหักสองเพลง มาหัน <laughs> แล้วก็อีกก็ขาสาวอันขาขาวสาวลำซิ่ง ขาขาวสาวลำซิ่งอะ มันขึ้นขึ้นหัวด้วยดิ ขาขาวสาวลำซิ่ง <laughs> เอา ก็หลายไปแล้วยาวไปแล้วครับ บ่มีอีหยังหลายก็แนะนำซ้ำนี่ล่ะคันผู้ใดอยากเล่นน้ำก็เล่นน้ำผู้ใดอยากได้พิณพิณยังอยู่สองตัวเด้อพิณเด้อผู้ใดอยากได้พิณยังอยู่สองตัวอยู่พิณไฟฟ้าตัวหนึ่งยังไฟฟ้าตัวหนึ่ง ยังไฟฟ้าตัวหนึ่งแล้วก็โป่งตัวหนึ่ง อืม สามตัวพุละโป่งสองตัวกับอันไฟฟ้าตัวหนึ่งยังอยู่นี่ผู้ใดอยากได้ก็มา ติดต่อเข้ามา ผู้ใดอยากได้ก็ อ่าติดต่อสอบถามเข้ามาว่า ลุงหมายสายบันเทิงโทรเข้ามาว่าศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ สามโทรเข้ามาโหลดคันผู้ใดอยากได้พิณว่า อืมพิณยังอยู่สองตัวสามตัวอยู่พิณไฟฟ้ายังอยู่ตัวหนึ่งอยู่ เออไฟฟ้าแบบแบบนี้ละไม้ตะเคียนคือกันเลยไม้ตะเคียนคือกันแต่ว่าเป็นเป็นทรงตัวทรงอุบลุ่มนะ ทรงกลมๆเดี๋ยวจะเอามาเล่นให้เบิ่งดอกจังมือ ทรงอุบลุ่มอืมเอามื้อนี้ก็ให้ให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคน ไป ตลาดลาดลีไปทางใดก็อย่าลืมกาดอย่าตก ใส่แมสใส่หยังไปน้ำรถน้ำล่าหลายๆขึ้นรถโดยสารขึ้นอิหยังหัน สองแถวหัน ระวังให้ใส่แมสใส่หยังเป็นห่วงพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนผู้อยู่ทั้งสกลทั้งอันเพิ่นก็ขึ้นฮอดอยู่หลายคนอยู่อันฝากความไปหาทิศยาได้เด้อว่า อัน จิแม่ยามดอกว่าซั่น <laughs> สงกรานต์ครับก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณครับ